ก็ให้โยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมครับ JAME NORIP นะครับ และวันนี้ผมเกม SAS3 นะครับ เราจะมาเล่นในโหมดภารกิจของเรากัน โหมดแคมเปญเองนะครับ แต่ว่าผมก็เล่นโปรนะ แต่ว่าผมก็จะไม่โปรมากหรอกครับ เอาแค่ปืนตามเลเวลเนาะแบบไม่ต้องโกงเกมมาก ถ้าเกิดเสียงมันดังเกินไปผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีเสียงก็ต้องดังอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็เล่นล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ก็เล่นมาเยอะแหละ แล้วผมจะได้กลับมาเล่นอีกรอบนึงให้ดูนะครับ เพราะว่า จะได้เข้าใจในเรื่องครับ อันนี้คือเราอยู่ที่ยุโรปนะครับ ที่บ้านกลางอันนี้ไม่ต้องห่วง ผมมี3ปืน ไอ้ป้อมนี่ซื้อเอานะครับ เพราะว่าเงินมันเยอะเนาะ เพราะเราเล่นโกง ถ้าเกิดไม่โกงนี่ก็นั่นอยู่ มาละ เสียงดังเกินไป เดี๋ยวผมลดไอ้นี่ก่อน เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงผมด้วยนะครับ จะไม่ต้องยินแต่เสียงเกมนะ โอเค ผมก็วางป้อมปืนไว้แล้ว อ้าว ชิบหายกดผิด ไปกดใช้ระเบิดแสงนะ เป็นระเบิดกวาดล้าง มันจะทำลายเฉพาะไอ้ มันก็ฆ่าทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันมีจำนวน แต่ว่ามันฆ่าได้จำกัดไง ถ้ามันล้างหมดทั้งแมปก็ดีเลย ชนะนานแล้ว ผมก็เล่นเกมนี้นานแล้วครับ หมายถึงว่าเคยเล่นนานแล้วนะ ตอนเด็กๆ ก็เล่นกับน้อง น้องโอกับน้องเก่งอะนะ แต่ตอนนี้พากัน ตอนนี้ไม่มีใครสนใจเกมนี้หรอก ไม่ค่อยมีใครสนหรอก AS3 อะ AS4 นี่มีแต่ฝั่งฝรั่งเขาเล่น ฝั่งไทยไม่ค่อยมีหรอก เกิดอีหยังก็ อ๋อ นี่ไง มันมีตัวหนึ่ง มันเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ผ่านละ ถ้าตังค์หมดก็คือหมดนะครับ ผมก็จะไม่โกงเอาตังค์เพิ่มละ ใช้อย่างประหยัด ตอนนี้ก็ค่อยๆเล่นอย่างบรรจง มดกัด จริงๆผมก็มีหลายเกมแหละครับแคส แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับ เพราะว่ามีแต่เวลาทำอย่างอื่นมากกว่า ผมก็เลยไม่ค่อยได้เอาเกม ผมก็เลยไม่ค่อยได้แคสเกมนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่ผมลงคลิปช้า ก็เพราะมันมีแต่งานน่ะ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ โอ้งั้นแทบไม่ต้องทำอะไรนะปั๊บปืนสองปืนก็เยอะละ มันถึงแค่ช่วงแรกๆนะหรือว่าช่วงเนี้ย ช่วงเราต่ำนะป้อมปืน2อัน2-3อันก็พอแล้วแต่ว่าพอช่วงหลังเนี่ยใช้เป็นตับเชื่อผม กว่าจะเล่นจบโปรเจกต์นี้ยาวครับยาวอยู่น่าจะ10กว่า part น่าจะ10กว่า part แหละถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมไม่นั้นนะ ไม่งั้นผมก็แบบเล่นเลยเล่นไปเรื่อยๆก็ได้บางที ใครมีเกมอะไรมาแนะนำก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าให้มันสเปคสูงมากนะ ว่าเครื่องผมก็อาจจะเล่นไม่ได้ไง ก็โทรศัพท์มันเก่าทำใจนิดนึง เนาะ หมดละ ชนะแล้วเยี่ยมไปเลย ผมได้ AK แล้วนะโอ้โหได้ของดีมากเลย เพื่อนก็ได้แล้ว ตอนนี้ก็รอ แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ดีเลยกลับไปหน้าหลักเพราะเขาก็ไปหลายรอบแล้ว ถ้ามันยังไม่ดีเลยก็กดกลับอันนี้นะครับเดี๋ยวมันก็น่าจะไปให้นั่นแหละไปผมจะซื้อ AK แล้ว AK นี่ AK อัพไปเลย รวยจะจัด แต่ไงเงินแค่นั้นก็ใช้หมดอะเพราะว่าผมก็เคยใช้เงินแค่นั้นหมดอะผมเคยโกงมาละนะฮะ แล้วก็มันโคตรเร็ว หมดกะไปซื้อปืนแล้วครับซื้อกระสุนไม่เท่าไหร่หรอก ซื้อกระสุนนี่มันก็จิ๊บจิ๊บ สบายสบาย ซื้อให้เพื่อน อัปเกรด สำหรับใครที่เล่นแล้วรู้ก็ดีแต่ยังไม่รู้ผมก็จะบอกนะก็คือว่าเพื่อนเราเนี่ยเวลาเราซื้อปืนเนี่ยให้เพื่อน ก็คือเรากดตรงนี้นะครับมันจะซื้อกระสุนเองใช้ตังค์เราแหละซื้อ ไปลุยกันเลย กระดานสวนสนุกนะครับ ไม่ใช่ไหนเครื่องบินก่อนแล้วก็ด่านสวนสนุก ไป let's go ว้าว ไปแล้ว ปึ๊บเอาตรงนี้แหละตรงนี้เป็น ที่ที่ดีที่สุด แต่ตรงนี้เชื่อผมแล้วตรงนี้เรากันเอง แต่ปกติเวลาผมเล่นไม่โปรนี่คือ ยากนะสำหรับผมอะคือการที่จะผ่านให้ครบทุกด่านเนี่ยมันยากนะเพราะว่าสามารถทำเล่นกับปืนกลเบาไง แล้วคือพอเวลาไม่มันจะไม่มีตังค์ซื้อปืนอื่นอะ ง่ายๆ มันไม่มีตังค์ซื้อปืนอื่นกัน เรามีเคผมไม่กลัวอะไรแล้ว แต่AK กระสุนมันไม่ค่อยจับกลุ่มนะจริงๆ ไม่ใช่ก่อนมันแตกตัวมากกว่ามันไม่ค่อยจับกลุ่มAK ดีด ปืนดีจะจัด ถ้าเป็นในชีวิตจริง90นั้นต้องเป็นแม็กกลมๆอ่ะ AK ถึงจะใส่ได้ใช่ผม ได้ปืน MP7 มา ตะกรุมันเบานะครับแต่ว่ามันอยู่ท้ายๆอ่ะเวลสูงๆอ่ะถึงจะมีปืนเนี้ย มาใช้ โอเคเราก็เป็นตรงนี้เราก็อยู่ตรงนี้แหละสบายใจ แล้วก็ยิงออกไปเลย เพราะว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ กระสุนมัน infinite อยู่ละ จะเป็นนี้อันนี้ของเราไม่ infinite ละ หมดละหมดงบ <laughs> มันเชิญจะสบายๆนะเพราะผมต้องรีบเล่นเกมเร็วเพราะว่าไม่ให้มันนานเกินไปนะมันอัพช้า นะครับอัพช้า มันอัพช้ามาก คือกว่าจะอัพเสร็จก็นานอยู่ละ กว่าจะอัพได้อะ ผมต้องไปตั้งค่านู่นตั้งค่านี้อีก ถ้าจริงถ้าเราไม่เอาเพื่อนมาซอมบี้มันถือว่าไอ้ตัวสีเขียวเล็กๆอ่ะ ผมจะเรียกว่าไอ้หนอนบึ้งดินไอ้หนอนทะลุดินนะครับผมจะเรียกมันเนี่ย ไม่ก็ตัวน้ำเขียวผมจะเรียกมันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่เอาเพื่อนมาน่ะมันจะโผล่มาเร็วมากเลยแล้วแบบ ซอมบี้ก็จะมาเร็ว แต่เราเอามาเพราะว่าเราเวลาเราตายไง เราเป็นผู้ช่วย ในการยิง ทุกคนก็เห็นเพื่อนใช้ปืนกลเบาหนุกมากเลย แต่เขาบอกเลยเวลาคุณเล่นโกงอ่ะแล้วคุณเอาเพื่อนอ่ะใส่ปืนไฟหรือว่าปืนกลหนักอ่ะโอ้โห สุดยอด เพื่อนนี่ยิ่งกว่าก๊อตอินเกมซะอีก MP5 MP5 ไม่ได้ MP5 แต่ชื่อจริง MP5 แหละ ผมชอบเล่นปืนนี้นะ MP5 นี่แหละผมอยากได้ปืนนี้อะ เดี๋ยวรอเวลนั่นก่อนรอเวลสูงๆก่อนรอผมถึงจะได้ มันเวลเท่าไหร่ด้วยเดี๋ยวเล่นตอนนี้จบเราไปดูกันว่ามันเวลเท่าไหร่อะนะ ตอนนี้ก็แคปไปได้9 นาทีแล้ว สบาย เราจะมาดูแขกผู้โชคร้ายครับวิ่งมาโป่งไอ้ช็อต มันไม่ได้มาหาผมมาหาเพื่อน ชนะละ จบ แห่เห็นไหมง่ายแค่นิดเดียว เอาเฉยๆ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ ปั๊บปั๊บหลักอันนี้ นี่อยู่แบบนี้เวล17ถึงจะได้ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อลูกซองความจริงแต่มันต้องซื้อเอาไว้ระยะประชิด ซองแฝดใช่ไหมนี่ซองแฝดในเกมนี้เราใส่ได้7 นัดเอา6 นัดพอแล้วมันยิงโคตรรัว รัวกว่านี้มีอีกไหมมีนะครับรัวกว่านี้ก็มีเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ อันนี้อันนี้รัวสุด มันเห็นในลูกซองนะแต่ถ้าเกิดเป็นกระหนักก็จะเป็นกระบอกนี้กระบอกนี้กระบอกนี้เนี่ยรัวสุด ไอ้พวกนี้ก็ช่างมันไม่เป็นไร เอาไว้ได้ ซื้อสัก 1,100 ประหยัดงบหน่อย เพราะว่า ก็ไม่นะสักเท่าไหร่เพราะ part หนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณ จบอันนี้หนึ่งอันหนึ่งนะครับ อะไรนะ จบทวีปหนึ่งถ้าเกิดจบทวีปหนึ่งก็ part ละ เอา กดโหลดไปได้ part ละ 5ครับเพราะว่ามี5ด่าน แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ ไม่ถึง น่าจะมากกว่านี้ โหลดด่านไม่ได้แสดงว่าก็ต้อง ในด่านนี้แล้วก็พอครับ เดี๋ยวค่อยไปโหลดเล่น ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ถ้ามันช้าเกินผมก็ต้องขอแบบขอโกงนิดนึงนะถือว่าโกงเอาเวลอะ ให้มันพอกับด่าน เวลาเราเล่นมันก็จะได้แบบง่ายๆ โอเคเนาะ ของเราตามนี้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากเห็นผมเล่นโปรก็บอกได้นะผมจะได้ลบแล้วก็โหลดแบบไม่โปรมา เราจะได้โชว์ว่าความจริงเป็นยังไงนะครับเกมนี้ จะมีน้อยอ่ะมันจะมีน้อยมากเลยพวกที่แบบ แบบเล่นแบบไม่โปรอ่ะแล้วแบบซื้อเก่งๆอ่ะเงินเยอะๆมีอยู่แต่ว่า แต่ระหว่างภาค3ภาค4ชอบภาค4กว่ามากกว่าภาค3เพราะว่าภาค4มันนั้น ปืนมันเยอะของมันเยอะมันไม่ให้มีอัพเลเวลไงมีสายให้เล่นแต่อันนี้คือเราไม่มีสายไงเราช่วยเพื่อนไม่ได้ ช่วยได้แค่โยนระเบิด <laughs> Fire in the hole เคลี้ยงระเบิดไปแล้ว <laughs> ก็นะ เกมนี้อาจจะเห็นผมยิงมั่วๆหน่อยนะเพราะว่าเวลามาเล่นก็ยิงมั่วๆไปเยอะ นี่ผมได้ตังค์300กว่า วิธีได้เวลแบบง่ายๆ ตั้งป้อมเอาไว้ตรงนี้ตรงกลางเลย เวลาโผล่มาจะได้ช่วยกันยิง2ป้อม แล้วเราก็ไปอุดรูเพื่อเอาเวลนะครับอุดรูเพื่อเอาเวล ซ่อม แต่ถ้าเกิดเราวันนั้นอะแต่ถ้าเกิดเราซื้ออะไรวะที่ซ่อม หน้าต่าง หรือนี่ไงคือที่ซ่อมประตูอะ ที่กันอันนั้นมันจะได้ EXP เพิ่มเป็น90นะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเพิ่ม90มีป้อมปืนแล้วก็สบายอะ ต่อให้เล่นคนเดียวก็เถอะ แต่ถ้าเกิดเราเลเวลตันเนี่ยเลเวลสุดท้ายเนี่ยคือ ต่อให้ป้อมปืนเนี่ยมันก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมเพราะยังไงเราก็ต้องช่วยยิงอะ เกมธรรมดาธรรมดา ไปเลยกันเลยดีกว่า เอาไป โอ้ย ยุงกัด Me to my what สองโกง สองเนี้ยโคตรโกงสำหรับผมนะ ได้ป้อมปืนมา ถ้าเกิดเล่นแบบธรรมดาไม่ได้โกงอ่ะผมบอกเลยป้อมปืนนี่เป็นอะไรที่โคตรมีค่ามากเลยเพราะว่า มันซื้ออันละ 1,500 1,500 บาท ใช่แบบไม่ใช่ผมลืมดูราคามันเพราะว่ามันจะสักกระซื้อ ขนาดเล่นนานผมยังลืมราคาของเลย น่าจะจบละ งั้นก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆออกมานะครับ Goodbye see you again ตอนนี้ถ่ายตอนคืนนะครับ ก็ Good night ด้วยนะครับ โชคดีครับ Good luck แฮ่ๆ